สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเซียนหลิมไปกันต่อ วันนี้จะนำเสนอในชุดสรุปล่างกันแล้วกันนะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ใกล้เข้ามาทุกทีท่านผู้ชม ชุดสรุปไปเลย ล่าง 16-02-68 ชุดตัวเลขที่นำเสนอไป หลักสิบที่นำเสนอไป ชุดเดิมที่เคยนำเสนอเนาะท่านผู้ชม ชุดใหญ่ไฟกระพริบ 90123 10 90123 แล้วก็มีชุดสามตัว อีกสูตรหนึ่งก็มี 490 นี่กำลังวันตัวประกบในชุดล่าง แล้วก็นำเสนอไปอีกสูตรหนึ่ง หลักสิบกำลังเดินดีกันเลยทีเดียวเชียวแหละ 10 ล่างอีกสูตร ตัวนี้ก็เขียนใหม่ 10 ล่าง 782 ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เลข 2 มาชนในชุดใหญ่ไฟกระพริบ เลข 9 ชุดชนในชุดนี้ เลข 4 ไม่มี เลข 7 ไม่มี ชม ส่วนชุดตัวประกบกำลังวัน อาทิตย์ 8253 นี่คือสายล่าง สายล่างประจำงวดนี้ นี่สูตรใหม่ เป็นที่รู้กันนะท่านผู้ชมเนาะ ในชุดเนี่ย งวดที่ผ่านมาไปหลักหน่วย นั่นคือเลข 1 นั่นเอง งวดนี้มาดูกันว่าเขาจะไปหลักไหน เขาจะอยู่ตำแหน่งอะไร หรือเขาจะไม่อยู่แล้ว ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในจำนวนที่เซียนหลิมเล็งเข้ามาเนี่ย มันจะมีเลขที่เป็นชุด มองดูแล้วเป็นชุดที่เขาเรียกว่าชุดตัวแทนน่ะ มันจะมี 94 3 กับ 8 0 กับ 5 7 กับ 2 7 กับ 2 เนี่ย ขาดแต่เลข 1 คุณผู้ชม <laughs> เลข 6 ไม่มาเลยงวดนี้ ถ้ามา 1 กับ 6 คือตายยังเขียดท่านผู้ชม ตายยังเขียดที่ถูกน้ำร้อน เหยียดคิงนิ่งเลย เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการตัดสินใจก็จะนำเอาในชุดนี้แหละ มาจับคู่ดูดีกันไปเลย เซียนหลิมอยากลองหลักสิบชุดใหม่เนาะท่านผู้ชม ใน 782 ถ้าในการจับคู่ ใส่กับชุดกำลังวันไปเลย ก็จะได้ 78 72 75 แล้วก็ 73 เซียนหลิมนำเสนอหลักหน่วยท่านผู้ชม พอมาดูอย่างนี้แล้ว มันจะสวนทางกันนิดนึง นำเสนอหลักหน่วยอยู่นะ หน่วยล่าง ลืมไป เป็นคู่คี่ งวดนี้ได้ 4 คือเลขคู่ ชุดคำนวณมันได้ 4 แล้วท่านผู้ชม นั่นหมายความว่า มันก็จะมี 0 2 4 ไปแล้วเนาะ 6 8 ถ้าสมมุติว่าชุดนี้เข้านะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะมาเป็นเกณฑ์ ไปเถิด 73 ไปเถิด 75 ตามนี้นะท่านผู้ชมนะ แต่มันจะไปหรือไม่ไปผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เอาเลข 2 มาเป็นตัวยืน เอาเลข 8 ก่อน นี่คือหลัก 10 ที่จะตั้งใจนำเสนอนะ เลข 8 8 เบิ้ลไหมล่ะ 82 ไหมล่ะ 85 83 ขออนุญาตนะจ้ะ 85 แต่ 83 เซียนหลิมบ่ตัดเด้อ เพราะอะไร 83 เป็นชุดตัวแทน คงไว้ 83 38 ส่วนถ้าเป็นเลข 2 เลข 2 มาจับกับชุดนี้ก็จะได้ เลข 2 จะไม่จับกับชุดนี้เพราะมันชนเด้อท่านผู้ชม ขออนุญาตไปจับกับชุดที่เป็น เลข 2 นี่จับยาก ชม จับคู่เข้าคู่แล้วมันจะมาเหมือนชุดเดิมหมด จะได้ 23 28 23 28 21 เป็นจั่งซั้น ทิศทางการเดินของมัน 29 เนี่ย 29 นี่เป็นชุดที่มายากอีหลี ห้อยไว้ตรงนี้ 29 มายาก 24 นี่ก็ยาก 24 ต้อง 42 เลยนะจ๊ะ ของ 0 นี่ก็เลขที่มันมาเนี่ย ส่วน 21 23 นี่ออกเป็นว่าเล่น ไม่จับ ไม่สน ไม่เอา ชม ส่วนถ้าไปยึดชุดเก่าชุดเดิมเพิ่มเติมคือชุดนี้ เด่นสุดก็จะเป็น 9 กับ 0 9 0 4 นี่แหละ ชุดตัวแทน ในสายล่าง และถ้านำ 9 มาจับกับชุดนี้ก็จะมี 98 92 ไปแล้วนี่ 95 94 เข้าไปแล้ว 93 อีกตัวหนึ่ง เยอะไปไหมท่านผู้ชม เอามาดูการเดินของเลขล่างซะหน่อย เซียนหลิมจะเขียน ขออนุญาตเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้ จะได้ไม่สับสนอลหม่าน ปราบเข้าให้ ลงวันที่ซะหน่อยสิจ๊ะ รอผล นี่จะมีไหม เอามาดูทิศทางการเดินซะหน่อย เพื่อความเข้าใจในการนำมาประกอบการจับ เอา เซียนหลิมขออนุญาตเขียน เขียนอะไรเยอะแยะท่านมานี่มา เซียนหลิมจะวางตัวเลขนะครับท่านผู้ชม วางตัวเลขให้ดู ให้เห็นกันจะๆ ให้ประปะกันไปเลย จะเป็นที่นำเสนอคือว่า คู่คี่ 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 สลับกันไป หรือว่าเดิน 3 บวก 3 นั่นเอง เห็นไหม ถ้าดูตัวเลขที่วางเรียงกันเนี่ย จะบวกไปทีละ 3 เลยจ้า ก็จะได้ตามนี้ แล้วมาดูย้อนอดีต ย้อนอดีต แล้วทิศทางการออกของผลรางวัลล่างเนาะ มันจะมีเบิ้ล เคยออกไหม เบิ้ลตัวแทน แล้วก็พี่น้อง มาดูสเต็ปการออกของมันคุณผู้ชม เริ่มจาก เอาซ้ำนี่ก่อนก็แล้วกันเนาะ 00 เนี่ย 00 ก็คือเบิ้ลตำแหน่งนี้ 00 เบิ้ล มาดูเลข 32 ที่มันออก 32 เป็นไปจังไหน เป็นในจุดนี้สามารถเป็นไปได้บ่ แล้วมันจะออกลักษณะอย่างนี้อะท่านผู้ชม ตำแหน่งที่มันออก 32 เนาะ ในชุดที่ออก 32 มันจะเป็นเลขชุดพี่น้อง เห็นไหม ติดกันอะ ตำแหน่งที่มันข้ามไป 1 2 แล้วก็ 3 32 ตำแหน่งที่บ่เคยออกที่เลยตั้งแต่ปี 67 มา ยันปัจจุบันก็คือนี่แหละ ตำแหน่งเนี่ย 03 36 69 92 25 28 81 14 47 70 ผู้ชมไปไล่เบิ่งเลย บ่ทันออก ไม่รู้จะออกเมื่อไหร่ เซียนหลิมก็รออยู่ ฟันทีไรก็ไส้แตกทุกที ในชุดนี้ซื้อยากท่านผู้ชม ออกยาก ซึ่งถ้ามาไล่ดู 9 กับ 2 เนี่ย เห็นบ่ เป็นหยังคือมาเขียนชุดนี้ เพื่อว่าจะฆ่ามันทิ้ง ชำแหละมัน 29 ออกยาก ชุดที่ออก 32 มันจะอยู่ในตำแหน่งนี้ ส่วนมากมันจะมาตำแหน่ง one two three เนี่ย ตำแหน่งห่างกันสามสเต็ป 32 มาดูถัดมาออก 38 นี่คือชุดตัวแทน หาตำแหน่ง one two three four five ชุดตัวแทนคือบวก 5 เนี่ย 3 บวก 5 เท่ากับ 8 จริงๆ มันจะห้อยอยู่ข้างล่าง อ้าว เบลออีกแล้ว เบลอกระมอด จับภาพให้ได้หน่อยจ้ะ หลังจากนั้นมาก็มาออกตัวแทนในชุดเลข 6 one two three four five เนี่ย 61 หลังจากนั้นมา มาออก 21 21 ก็เป็นตำแหน่งเดียวกับ 32 23 นั่นแหละท่านผู้ชม 32 ออก one two three 1 2 3 32 21 ล่ะ one two three 1 2 3 สามตำแหน่ง คือ 21 อ่ะ 21 12 ที่มันออกบ่อยๆ อ่ะ หลังจากนั้นก็มา 51 51 ก็จึ้งสิครับ ตามตำแหน่งหนึ่ง 51 เห็นบ่ เลขมันจะวนอยู่แค่นี้แหละ การบวกสาม อยู่สี่สเต็ปนี่แหละ เลยนี่ไปบ่มี ตำแหน่งเดียวนี่ ถ้าซื้อ ถ้ามักอีหลีก็อย่าเฮ็ดแฮงหลาย ผู้ชม เฮ็ดค่อยๆ พอได้ทุน แต่ว่าเซียนหลิมก็เชื่อว่ามันน่าจะมาอยู่หรอก แต่รอให้มันเปิดก่อนดีกว่ามั้ง แล้วค่อยตาม เพราะว่ามันมักมาซ้ำๆ อยู่ท่านผู้ชม 51 เนาะ การออก 51 เห็นบ่ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็น <coughs> พอเข้าใจบ่ที่เซียนหลิมไล่ยาวมาสักขนาดนี้ ทิศทางของมันท่านผู้ชม 51 ก็มาออก 23 23 ก็เป็นชุดเก่านี่ล่ะ เว้นว่า one two three สามตำแหน่งกับหนึ่งกับสองตำแหน่งเนี่ย 1 2 เนี่ย เพราะฉะนั้นในความเป็นไปได้ในงวดนี้ ถ้ามันบ่ออกเบิ้ล บ่ออกตัวแทน มันก็จะมาออกลักษณะอย่างนี้ ตามที่เซียนหลิมคาดเดานะ ส่วนตำแหน่งบวกหนึ่งครั้งนี่ ยากซะเหลือเกิน มาดูความน่าจะเป็นและความเป็นไปได้ เริ่มไล่จาก 78 กันเลยทีเดียวเชียวละเนาะ ที่เซียนหลิมวางไว้ 78 เห็นบ่ เลข 7 กับเลข 8 เป็นจังไหนท่านผู้ชม one two three ในความเป็นไปได้ ให้สูงมากๆ ท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ 8 กับ 7 ซึ่งเคยออกตำแหน่งของ 32 23 ที่ออกแล้วออกอีกอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเซียนหลิมก็ค้างไว้ไม่ตัดทิ้ง ส่วนใน 72 72 เคยออกบ่ บ่ มีแต่เคยแยกร่างกันอยู่ ท่านผู้ชมพิจารณาดู เขาไม่เคยมาด้วยกันเลยนะ เขาไม่เคยถูกกันเลยนะ แต่เขามา มายังไง มาแบบแยกกันอยู่ เห็นบ่ เลข 7 มาข้างบน เลข 2 อยู่ข้างล่าง แยกกันอยู่ ประจำเลย ที่เซียนหลิมไล่ย้อนกลับไปอะ เลข 5 กับเลข 0 คือกัน บ่มานำกัน เห็นบ่ เลข 0 อยู่ข้างบน เลข 5 อยู่ข้างล่าง เนี่ย จริงๆ จะเป็น 50 แต่ก็มาบ่ได้ ก็ต้องเป็น 00 เป็นงั้นไป บ่เคยเข้าคู่ แต่ไม่รู้จะเข้าคู่วันไหน ซึ่งเปอร์เซ็นต์การออก เซียนหลิมก็คิดว่าน้อยเนาะ ตัดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเหลือในชุดเลข 7 มี 78 ซึ่งไปตรงกับจำนวนหน่วยคู่ ดูดี 10 มีสไตล์คือเลข 7 ขออนุญาตวงกลมนะจ๊ะ ชุดนี้เวลาจะยาวนิดหนึ่ง พอครับ เอามาที่เลข 8 ที่แผดเผาและเร่าร้อน ซึ่ง 85 เซียนหลิมตัดออก เพราะว่ามันติดกัน เป็นอย่างนี้นี่แหละสาเหตุที่ฉันตัดทิ้ง เพราะตำแหน่งมันแค่บวกครั้งเดียว เลขยังบ่เคยออกมาเลย ในท้ายๆ มา สเต็ปการเดินของมันอะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ มันจะเป็น 84 แล้วก็ 87 ถ้ามาทางนี้ 82 กับ 89 98 ในชุดนี้ แต่เซียนหลิมลืมจับชุดนี้ไปเด้อท่านผู้ชม เนื่องจาก ขออนุญาต 84 เห็นบ่ เซียนหลิมจะเอามาแทนตัวนี้นะจ๊ะ คัดเข้าไปให้เน้นๆ 82 ก็พอได้ เคยออกไปแล้ว 28 ก็ออกอีกก็ได้เหมือนกัน ส่วนเลขเบิ้ล ก็เพื่อมันหลอนชม อ้าว ขยับอีกนิด จะคิดมาแม่น มาที่ตำแหน่งเลข 9 ซะหน่อย 9 ทำไม 94 ถึงมีไว้ เพราะมันอยู่ในชุดตัวแทน นั่นเอง เห็นไหม 94 one two three four five เห็นไหม 61 ในชุดงวดที่ออก 61 one two three four five ในงวดที่ออก 38 one two three four five 38 เห็นไหม ถ้า 94 one two three four five เนี่ย ก็วงกลมสิครับ รออะไร ส่วน 90 มีสิทธิ์เป็นไปได้บ่ เป็นไปได้ท่านผู้ชม ห่างกันก็เหมือนชุด 32 1 2 3 นั่นเอง วงกลมสิครับ รออะไร ส่วน 95 95 เป็นหยังคือบ่ตัดออก ไหนบอกว่าคู่ กะกันพลาด เนื่องจากสเต็ปการเดินของมันมาเข้าตำแหน่งพอดีเลยท่านผู้ชมเนาะ 93 ก็คือกัน เห็นบ่ ตามตำแหน่งเหมือนกับ 51 นี่แหละ ส่วน 24 นี่ ทำไมไม่ตัดทิ้งน่ะ มันไม่เคยนะจ๊ะ มันอยู่ในชุดของตัวนี้ เห็นบ่ เลขเด่น 249 เนี่ย ติดบ้านไว้เลยท่านผู้ชม เห็นบ่ เอาจับภาพสิกล้องรออะไรนะ ส่วน 83 ก็ไล่ให้ดูแล้วล่ะ ห้าตำแหน่งนี่ เอา ปาเข้าไป 20 นาที จะมีคนดูไหมเนี่ย เอา สรุป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไม่ผิดเลยทีเดียว 11 ครับตัวเบิ้ล เอา ตัดไม่ได้เลย ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด ท่านผู้ชม จักเตียนจังไหนได้ซ้ำนี่ ขอบคุณและขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง สรุปจากแนวทางของเซียนหลิม หวังว่าจะโชคดีกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณและขอบคุณ เจอกันใหม่